รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ ภาพลักษณ์ของตัวคุณเองมันก็ดูแย่นะครับทำผิดต้องยอมติดคุกนะครับออกจากคุกมาก็ว่ากันใหม่ นะ แกนนำเสื้อแดงติดคุกหมด เนี่ยนะลูกน้องคุณทักษิณเนี่ย นะส่งไปลุยส่งไปตายอะไรต่างเนี่ยทั้งบาดเจ็บทั้งล้มตายติดคุกเยอะแยะ แต่คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลัง นะครับแต่ไม่ได้ติดคุกติดตารางอะไรเลยอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะอันนี้ก็คือเรื่องการบ้านการเมืองเดี๋ยวเช้านี้นะครับ ประมาณสัก 8:20 น.ผมจะให้สัมภาษณ์เรื่องคุณทักษิณเนี่ยเรื่องการร้องขอความเป็นธรรม นะจะพูดกับคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ในการรายการเจาะลึกทั่วไทย ทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง 9นะถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณสัก 8:20 ก็ฟังพี่เดนะครับวิเคราะห์ด้านการเมืองเรื่องนี้กับคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ นะ พิธีกรปากกล้า ปากแจ๋วนะฮะก็เดี๋ยวก็จะมาเนี่ยก็ให้ความรู้กันเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยนะครับก็ให้ความรู้แบบตรงไปตรงมานะ คุณทักษิณก็มีสิทธิ์ในการที่จะ ร้องขอความเป็นธรรมต่อสู้คดีตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาก็ต้องถือว่าคุณทักษิณเป็นผู้บริสุทธิ์อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ นะครับก็สู้กันไปครับ มีสิทธิ์มีทนายมีสิทธิ์ต่อสู้มีสิทธิ์ปฏิเสธ นะจะพูดความจริงจะโกหกจะตอแหลอะไรได้หมดอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับในทรัพย์ของผู้ต้องหานะฮะก็ว่ากันไปแต่ก็อยากให้ผู้ต้องหาทุกคน มีสิทธิ์ไปแล้วมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับนะ ไม่ใช่ว่า นะ มีการเลือกปฏิบัติต่อคุณทักษิณ เป็นผู้ต้องหาเทวดาคราวที่แล้วเป็นนักโทษเทวดานี่ผู้ต้องหาเทวดาอันเนี้ยอย่าให้คนเขามองสังคมแบบนั้นอันนี้คือเรื่องแรก จบไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด่วนนะครับกำลังเดินทางไป บรรยายกฎหมายให้กับ เทศบาลกระทุ่มล้มสามพราน จังหวัดนครปฐม นะครับใครอยากจะแวะไปเจอก็ไปเจอกันที่กระทุ่มล้มนะ ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการแจ้งความ การติดตามความคืบหน้าคดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนตัวแทนชุมชน นะครับ จบไปแล้วหนึ่งเรื่องครับจุกรูเข้ามากดไลค์กดแชร์กันให้พี่เดชด้วยครับ นะครับ ก็มีรถพยาบาลนะฮะ เปิดเสียงดังเลย นะครับ รถก็ติดฮะ เปิดเสียงดังก็ไม่รู้จะไปเร็วได้ยังไงเพราะรถมันติดไปหมดนะฮะก็ว่ากันไปฮะ คนเจ็บคนป่วยก็เยอะนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วย นะรักษาสุขภาพนะฮะ เอา เดี๋ยวก็เอาเรื่องต่อไปเรื่องผู้กำกับ ตอนนี้กำลังดังนะ ผู้กำกับ นะ พิมพ์ข้อความทางไลน์บอกว่าผู้บังคับบัญชาผู้การ บังคับให้เอาตู้ม้ามาลงในท้องที่ บังคับให้ไปรีดไถเงินพระ เอาเงินมาซื้อโดรนเพื่อใช้ในทางราชการ นะครับผู้กำกับอึดอัดก็เลย พิมพ์ข้อความส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มกองบัญชาการตำรวจนครบาลหลังจากนั้นมีตำรวจบางคนก็แคปมาแล้วก็ส่งสื่อมวลชน นะครับ พี่น้องครับ เรื่องนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับนักการเมือง นะครับนะตำแหน่งสำคัญคนหนึ่งในรัฐบาลนะครับ ก็เป็นนักการเมืองอยู่ในพรรครัฐบาลเขาบอกว่า เรื่องนี้มีมูลความจริงและเชื่อว่าผู้กำกับคนนี้ เป็นคนดีจริงตรงไปตรงมาและโดนผู้บังคับบัญชาบังคับให้เอาตู้ม้ามาลงจริงเขาเชื่อนะเพราะว่าเขาได้มีการคุยสอบถามแล้ว ว่าผู้กำกับคนเนี้ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมานะเป็นครอบครัวนักการเมือง นะครับไม่เกรงกลัวอะไรใครของจริงกล้าโพสต์เขาอึดอัดจริงๆว่ามีผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งผมไม่บอกว่าใครแล้วกันนะบังคับให้เอาตู้ม้ามาลงนะ น่าเชื่อว่ามีมูลความจริงนักการเมืองบอกนะครับแล้วก็มีการให้เงินไปไถพระซื้อโดรนอะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่ามีมูล นะครับนะ ถึงกล้ากล่าวหาเหตุที่กล้ากล่าวหาผู้บังคับบัญชาเนี่ยในกลุ่มไลน์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อ กระตุ้นให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดำเนินการกับผู้บังคับบัญชา นะครับแล้วก็ไม่ได้เมาไม่ได้อะไรนะครับ และตอนที่พิมพ์ไปเนี่ย ก็มีเพื่อนคนอื่นถามว่าจริงไหมก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เขาไม่ได้โพสต์แค่คำพูดเดียวเขาโพสต์คำพูดหลายหลายคำ นะไม่ได้เมาครับเพราะถ้าเมานี่ต้องกินขี้ได้ครับ บอกเมาจะไม่รู้เรื่องนี้คือต้องกินขี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ผมได้คุยกับนักการเมืองคนหนึ่งในรัฐบาลเนี่ยบอกว่าอะไร นะครับ บอกว่า มีมูลความจริง ดังนั้น เมื่อวานนี้ดูท่านนายกเศรษฐานายกบอกเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่มาขอโทษแล้วจบไปเฮ้ยเรื่องมันร้ายแรงไปตรวจสอบที่มีอบายมุขไหมตู้ม้ามีไหมสั่งให้ลูกน้องไปรีดไถไหมนายกเอาจริงเอาจังครับ ก็ฝากท่านนายกเศรษฐานะฮะช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย นะเพราะว่าแหล่งข่าวที่ ผมได้มาเนี่ยเขาเชื่อว่ามีมูลความจริง บังคับลูกน้องเอาตู้ม้ามาลง นะให้ไปไถเงินจากพระซื้อโดนเนี่ยเขาเชื่อแบบนั้น เขาเชื่อแบบนั้นนะ เชื่อว่ามีมูลนะเพราะว่าผู้กำกับคนนี้เป็นนะ ญาติพี่น้องเป็นนักการเมืองอ่ะเป็นพรรคการเมืองอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลด้วย นะ นามสกุลเนี้ยแต่คงไม่ต้องบอกนะผู้กำกับคนนี้เป็นใครผู้การเป็นใครผมพูดกว้างๆไปแล้วกัน นะแสดงให้เห็นว่าการที่เขาโพสต์ข้อความอย่างเงี้ยเขาต้องการให้ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงคือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับไปแก้ไขปัญหา นะอาทิตย์หน้าจะมีการฟ้อง เพจบางเพจรับจ้าง โพสต์ด่าหนุ่มกะลา นะ ด่าคู่กรณีอะไรต่างเนี่ย ครั้งละ1,000 2,000นะครับอาทิตย์หน้าจะยื่นฟ้องพอฟ้องเสร็จแล้วจะบอกเลยว่าเพจไหน นะถ้ารู้แล้วว่าเพจไหนแล้วจะอึ้ง <laughs> เป็นเพจดังเลย รับจ้างจากคู่กรณีหนุ่มกะลา นะครับ ด่าหนุ่มกะลาด่าอะไรต่างๆเยอะแยะนะเดี๋ยวจะแฉให้เดี๋ยวจะบอกเลยว่าเพจไหนนะครับ เป็นเพจที่พี่น้องประชาชนชอบเข้าไปดู เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะดำเนินคดี มีหลักฐานการโอนเงินการอะไรต่างๆนะครับ นะครับเดี๋ยวพอฟ้องแล้วจะอึ้ง โอ้ แม่เจ้าโอ้เพจนี้นึกว่าจะดีนะเห็นนำเสนอเรื่องเมียหลวงเมียน้อยนะอ้าวรับจ้างด่านี่ มีหลักฐานการโอนเงินมีอะไรต่างๆนะแล้วคนที่โอนเงินก็กลายเป็นเมียหลวงอีกเนี่ยโอ้โห แม่เจ้าเอ้ยแม่เจ้า ความจริงบนโลกโซเชียลไม่ค่อยมีนะ ความจริงมันอยู่ในศาลเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะฟ้องแล้ว นะครับ เคสหนุ่มกะลาเนี่ยแหละมีคนหนึ่ง นะครับ นะ โอนเงินให้กับเจ้าของเพจเพื่อด่า หลักฐานชัดเจนครับมีหลักฐานมีอะไรหมด นะ แต่ผมไม่บอกว่า เมียหลวงคนนี้เป็นใครคดีอะไรยังไงนะครับมีครับมีรายละเอียดนะเดี๋ยวนะครับ อาทิตย์หน้าดำเนินคดีร่างฟ้องเสร็จแล้วนะครับนะครับ นะ รังสิตมันร้าย แต่บางคนร้ายกว่ารังสิต นะใช้โซเชียลเล่นงานหนุ่มกะลานะครับ นะแต่หนุ่มกะลาก็ไม่เล่นโซเชียล เขามีอะไรก็มอบหมายพี่เด นะเพราะพี่เดมันก็คนบ้าโซเชียลอยู่แล้ว นะอยู่กับโซเชียลมานานมีผู้ติดตาม2.5 ล้านก็พอสมควร นะครับก็เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าดำเนินคดี มีหลักฐาน ชัดเจน มีการจ้างวานใช้ให้ด่าหนุ่มกะลาทำลายชื่อเสียงอาทิตย์หน้าฟ้อง นะครับมีเส้นทางเงินหมด นะเดี๋ยวรู้แล้วจะอึ้งโอ้โห เราดูแล้วบางคนนี่ก็เป็นคนดูดีนะอ้าวชิบหายแล้วโอนเงิน จ้างให้คนอื่นทำลายชื่อเสียงหนุ่มกะลา ไม่น่าเชื่อนะ ผมนี่ทำแต่คดีหนักๆเนี่ยคดีหนุ่มกะลาเงี้ยดราม่านะ แถลงข่าวนะทัวร์ลงนะ ยับพี่เดยับแต่ยับวันเดียวแล้วหลังจากนั้นนะคนอื่นอาจจะยับนะอีกคดีนึงคดีเสี่ยต้น คดีเสี่ยต้นที่โดนวางยาโดนสั่งยิง2 ครั้งยิงแล้วไม่ตาย นะครับ นะครับ นะ คดีเสี่ยต้น ภรรยาถูกกล่าวหาว่าจ้างวานฆ่า และรายงานข่าวล่าสุดจาก สืบสวนภาค 4ว่า อาจจะมีบุคคลในครอบครัว ซื้อ สารพิษหรือยาพิษมาและผสมลงในเหล้าหรือเบียร์ เพื่อฆ่า หนุ่มฆ่า เสี่ยต้นโอ้สองดีเนี่ย จ้าบเลย พี่เดนี่แม่งรับแต่คดีนี่โคตรจ้าบเลย แรกๆก็ทัวร์ลงหลังๆนี่ก็รู้แล้วโอ้โหพี่เดเนี่ยตรงไปตรงมาจริงๆนะอาจจะปากหมาหน่อยแต่จริงๆเป็นไงโอ้ พี่เดแม่งสุภาพบุรุษอะ ทัวร์ลงแรกๆอะหลังๆดีหมด นะครับ ได้ข่าวว่าตำรวจใกล้จับมือปืนได้แล้วนะครับคดี เมียหลวงหรือเมียอะไรไม่รู้แล้วแต่เขาจะเรียกแต่ผมอยากจะเรียกว่าเมียจดทะเบียนแต่ ทนายบางคนเรียกว่าเมียหลวง ถูกกล่าวหาจ้างวานฆ่าผัว ตอนนี้ตัวอยู่ในคุกอะ แหล่งข่าวจากสืบสวนตำรวจบอกใกล้ละใกล้ เจอตัวละมือปืนเดี๋ยวก็จับแล้วเร็วๆเนี้ยพอจับได้เสร็จปุ๊บ เป็นไง เขาก็ซัดทอด นะ ภรรยาจ้างวานฆ่า นะครับก็ว่ากันไปแต่ภรรยาก็มีสิทธิ์สู้คดีอันนี้ก็อีกหนึ่งคดี แล้วก็ล่าสุด เขาก็ขมวดปมไป รายงานการสืบสวนฆ่าไม่สำเร็จ ไปซื้อสารพิษซื้อยากล่อมประสาทไปอะไรต่างๆมาให้ นะเสี่ยต้นหรือนายต้นกิน จนถึงแก่ความตายตัวนี้ก็ ไอข้อมูลการสืบสวนครบแล้วเหลือแต่พยานหลักฐานสนับสนุนครบ